เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุ มก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุ มก. สงขลาค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอกันตัง จังหวัดตรัง จัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกร เพื่อพัฒนาคุณภาพศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน นางบุญญาพร กายแพทย์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ปฏิบัติราชการแทนเกษตรอำเภอกันตัง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอกันตัง จัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกร เพื่อพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ณ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน หมู่ที่ 4 ตำบลยานซื่อ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ทั้งนี้เพื่อพัฒนาสมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ให้มีความรู้เรื่องการขยายแบล็กบอน แบคทีเรียที่มีคุณสมบัติในการย่อยสลายสารเคมี ป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่ตกค้างในดิน กระตุ้นการงอกเพิ่มความแข็งแรงของพืช เพิ่มความต้านทานโรคและควบคุมโรคพืช นอกจากนี้ยังให้ความรู้เกี่ยวกับแมลงศัตรูธรรมชาติสองชนิด ที่มีประโยชน์และมีบทบาทในการควบคุมแมลงศัตรูพืช ได้แก่ แมลงหางหนีบ และมวนเพชฌฆาต โดยแมลงหางหนีบช่วยควบคุมแมลงศัตรูพืชหลายชนิด ได้แก่ เพลี้ยอ่อน หนอน แมลงดำน้ำ ไข่ และหนอนของด้วงกุหลาบ ส่วนมวนเพชฌฆาตจะใช้ควบคุมหนอนผีเสื้อต่างๆ และตั๊กแตนที่อยู่ในช่วงลอกคราบใหม่ๆ วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุ มก. สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน